แล้วเนี่ย การสะกดจิตไม่ใช่ไม่ใช่ศาสตร์ใหม่ฮะ คนทุกคนในโลกเนี่ยเรียนรู้กันรู้ ใช้กรรมวิธีสะกดจิตอยู่แล้ว ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับที่คนพูดถึงศาสนาพุทธแล้วครับ ศาสนาพุทธคืออะไรก็คือความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของทุกอย่างรวมถึงธรรมชาติของจิตด้วย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเพียงแต่เอามาเอามาพูดให้มันให้มันอยู่ในกรอบ เหมือนกันฮะสายการสะกดจิตก็เอาสิ่งนี้มา มารวบรวมกันเป็นอยู่ในกรอบ
มันก็มีมานานแล้วที่สมัยขุนช้างขุนแผนหรือเปล่าคะที่เขามีใช้สะกดจิตอะไรนั่นนะคะ
ก็มันทุกเรื่องในศาสนาก็เป็นการสะกดจิตครับการสวดมนต์การ ไหว้พระการขอพรพระเจ้าการละหมาดมันก็เป็นการสะกดจิตทั้งนั้น
แล้วแล้วที่อาจารย์ไปเรียนถึงเมืองนอกแล้วเรียนถึงจุฬาเนี่ยอาจารย์ อาจารย์เรียนเพื่อเพื่ออะไรล่ะคะเขาเขามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็นี่ไงครับเราจะได้เข้าใจกรอบของมัน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถ่องแท้และถูกต้อง
อ่าคุณพี่ทำอาหารได้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรารู้วิธีทำอาหาร ทำไมถึงมีโรงเรียนสอนทำอาหารล่ะ
อ๋อเขาสอนจะได้รู้สูตรและทำได้อย่างถูกต้อง
อ่าถูกต้องนั่นแหละครับ ใช่ไหมฮะเราก็ เราทำอาหารได้เราก็แค่เรียนรู้กันมาทำทำตามกันไป
ขอโทษนะคะ
เอาเลยฮะ ทำทำตามกันไป
ใช่
ถูกบ้างผิดบ้างเราก็ไม่รู้เรารู้แต่ว่าก็ทำอย่างนี้ก็ได้
อืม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 ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้โรงเรียนเนี่ย นะเขาจะสอนสิ่งที่ถูก เขาจะสอนทริค เขาจะสอนสิ่งที่เราเคยมองข้าม เขาจะสอนสิ่งที่เดิมเราคิดว่ามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นธรรมดาจริงๆแล้วมันมีมันมีกระบวนการของมันอยู่
อืมอืม
มันเป็นการล่นระยะเวลามันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะแต่แต่ถ้าเราไม่ได้ไปเรียนเราก็เหมือนกับทำตามตามกันไป
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นแบบนั้น
ก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง
อ่าถูก
แล้วก็อาจารย์ไปเรียนมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะเรียนในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างนึงก็คงจะสอนจรรยาบรรณด้วยอะไรแบบนี้แล้วประกอบกับอาจารย์ได้ถึงปริญญาเนี่ยมันก็เป็นการเชื่อถือได้ว่า
อ่าถูก อ่า
อาจารย์ได้ไปศึกษามาอย่างถ่องแท้และเป็นที่ยอมรับ
อ่าใช่ครับ ทำไมผมถึงสอน เป็นรายบุคคลเพราะเมื่อก่อนผมสอนเป็นกลุ่ม ผมสอนเป็นกลุ่มผมพบว่าข้อที่หนึ่ง ผมคัดคนไม่ได้ เพราะในขณะที่อยู่ในห้องอบรมร่วมกันหมดเนี่ย มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ผมต้องปล่อยหมด ใช่ไหมครับ คนที่ผมสังเกตว่าคนนั้นไม่น่าจะรู้เรื่องนี้เนี่ยเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ผมไม่สามารถไล่เขาออกไปได้
อ๋อ
ข้อที่สอง ผมอบรมมาหลายปีผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็พบว่าลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ย เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี ก็เลยเลิก อบรม เป็นกลุ่ม มาอบรมเป็นรายส่วนตัวนี่แหละครับ เหมือนกันฮะสมมุติว่าคุณพี่อยากเรียนใช่ไหมครับผมก็จะสังเกตคุณพี่ว่าคุณพี่แล้วผมก็จะวิเคราะห์ ใช้ประสบการณ์ใช้สิ่งต่างๆ ประเมินว่าคุณพี่จะเอาของพวกนี้ไปทำอะไร นะฮะถ้าผมเห็นว่าคุณพี่น่าจะเอาไปในทางที่ใช้แล้วไม่ดีแน่เลย ผมก็จะสอนกัก เอาเงี้ยจะบอกแบบเนี้ยแต่เก็บเงินเงินเท่ากันแต่คุณพี่ก็จะไม่รู้ว่าผมกักผมจะไม่ให้หมด นั่นแหละ จะได้จะได้ไม่มีปัญหา เพราะมีตอนนี้มีลูกศิษย์ผมบางคนไป อะไรก็ไม่รู้ไป ไปแสดงเป็นอภินิหารไปอะไรไม่รู้ไปเก็บเงินรักษาทีเก็บเงินเป็นหมื่นๆอะไรแบบเนี้ย อ่าหรือไม่ก็ไปไปโกหกพกลมอะไรเงี้ย นะไปอวดตัวว่าเป็น ด็อกเตอร์ทั้งทั้งที่ไม่ได้เรียนจบมาเลยอะไรเงี้ย อ่านั่นแหละครับแต่เขาเอาวิชาความรู้ผมไปแล้ว นะ แล้วก็เอาไป อะไรไม่รู้
คืออาจารย์มีจรรยาบรรณแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ไม่อยากที่จะให้เขาเอาไปใช้ในทาง
อ่านั่นแหละครับถูกแล้ว
ที่ผิดแบบนั้น
ใช่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เพราะว่าลูกศิษย์ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนดีอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
ผมประพัฒน์ลูกศิษย์ผม อีกคนหนึ่งเยาวเรศนิสากร
อืม
นะรุ่นคุณพี่จำได้เยาวเรศก็ลูกศิษย์ผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อเหรอคะ
บุญเลิศ บุญเลิศด็อกเตอร์ปลอมก็ลูกศิษย์ผม
ด็อกเตอร์
นะ เภสัชกรภูมิปกรณ์นี่ก็ลูกศิษย์ผม นะมีพยาบาลอยู่ที่ใต้ดัง ดังก็เพราะว่ามามาเรียนกับผมเนี่ยชื่อชวนชมเนี่ย
อืม
เยอะแยะเยอะแยะลูกศิษย์ผมทั้งนั้นแล้วก็มีอีกหลายคนที่มีคนมา มีคนมาถามถามผมบอกผมไม่รู้จักนะ นะแต่บางคนที่เขามาถามเนี่ยเขาบอกว่านี่เขาเขาประกาศนียบัตรอาจารย์เนี่ยไปแปะอยู่ที่ออฟฟิศเขาเนี่ยผมบอกเอาเหรอก็ไม่รู้ผมผมผมจำไม่ได้แล้ว มันเยอะเหลือเกิน แล้วยิ่งร้ายกว่านั้นคือมีลูกศิษย์ของลูกศิษย์เนี่ยยิ่งไม่รู้จักเลยแล้ว
อ๋อไปสอนไปสอนอีกทีนึงอีก
ไปสอนต่ออะไรแบบนี้ซึ่งก็โอเคก็ดีครับคือคนไหนดีเราก็อวยพรไงคนไหนไม่ดีเราก็แช่ง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สรุป อ่าแล้วก็แล้วก็เลยเลิก เลิกอบรมเป็นกลุ่มอบรมเป็นราย บุคคล อะไรแบบนี้ซึ่งในระหว่างอบรมผมก็ สมมติอบรมกันห้าวันใช่ไหมฮะ ผมก็เรียนรู้นิสัยคนนั้นไปด้วย นั่นแหละแล้วผมก็ประเมินว่าแบบ นั่นแหละโอเคคนนี้เป็นคนดี จะไปช่วยเหลือคนนะโอเค